ของบริษัทพัทโกนะครับ
อุ้ย
ลูซี่
นี่นี่
ซึ่งลูกผมชื่อว่านายทิวา
เออ
นะครับ
กดปุ่ม
ก็เป็นไส้เลื่อน เวลาเขาไปทำงานหนัก เเขาบอกว่า อะไรนะไส้มันจะขึ้นข้างบน ก็วิ่งเข้าป่าเสร็จแล้วก็ไปไปยัดลง
วิเวลามันขึ้นข้างบนมันเป็นยังไงมันเจ็บไหม
มันเจ็บทนไม่ได้ต้องเข้าไปยัดลงนะครับเขาบอ
เจ็บ
อื
กว่ามันเป็นธรรมชาติมันจะเป็นไส้เลื่อนแต่ยังไม่เลื่อนเข้าใจไหมมันยังไม่ลงแต่มันจะลงแล้วล่ะ
ม
พอทำงานหนักมันจะมันจะวิ่งขึ้นเขาเรียกว่าแน่นหัวใจ
โอ้โอ้
เสร็จแล้วก็
อันตราย
อันตรายเฮ้ยมึงมึงทำไมต้องวิ่งเข้าป่าบ่อย ก็มันบอกว่ามันวิ่งขึ้นหัวใจมันแน่นหัวใจต้องไปยัดลงนะครับอันนี้ซึ่งประสบการณ์
เจ็บด้วยมันบอกว่า
แล้วก็เจ็บ
ทีนี้
แต่ต่อมาเอาไอ้ลูซี่ไปให้กินนะครับพอกินลูซี่ไปประมาณ สองสามวันไปทำงานเพื่อนถามเอ้าสมัยก่อนถ้ามึงต้องวิ่งเข้าป่าต้องไปทำอะไรของมึง ก็เขาก็เล่าเรื่องที่มันเป็นหลังจากที่เขากินอะไรเนี่ยกินลูซี่เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เป็นเขาก็ดีขึ้นก็กินเรื่อยๆกินประมาณ เท่าไหร่
ประมาณห้าขวดวันที่ห้าเนี่ยกินแม่เอาซื้อมากินเมื่อวาน
ประมาณห้าขวด ประมาณประมาณห้าขวดนะครับ
อาการ
อาการดีขึ้นเลย
อาการก็ดีเลยไม่ต้องพูดว่าดีขึ้นดีเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็น
ดีเลยไม่
ไม่ต้องไปยัดแล้ว
ไม่
ไม่ต้องไปยัด
ไม่ต้องไปกดมันลง
เออ
ครับไม่ต้องไปกดมันลงสมัยก่อนไปทำงานหนักก็ต้องวิ่งวิ่งไปถ้าจะอยู่ที่ที่มันเรียบๆก็อายเพื่อนก็ต้องวิ่งไปบังนู่นบังนี่เสร็จแล้วก็กดลง
เข้าที่เลย กินกินไปกี่ขวดห้าขวด
ห้าขวด
ห้าขวดเม็ดเสร็จนะครับห้าขวด
ไม่ ดีขึ้นเลย
ดี
ดีเลยไม่ต้องว่าดีขึ้นเลยดีหายเลย
ดีเลยหายเลย
โอ้
และสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณ
มันหดขึ้น
อ่ะอ่ะ
ครับ
ขอบ
โอเคครับ
คุณครับ
ขอบคุณสำหรับไอ้ลูซี่นะครับ